สำหรับคุณผู้หญิงที่รอลุ้นการตั้งครรภ์นะคะ เมื่อตรวจปัสสาวะดูการตั้งครรภ์แล้ว ผลปรากฏว่าขึ้น 2 ขีดจางๆ หมายความว่าอย่างไร เป็นกันเยอะใช่ไหมคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่ลุ้นจะตั้งครรภ์หรือไม่ลุ้นจะตั้งครรภ์ก็แล้วแต่ประจำเดือนไม่มานะคะ ถ้าคุณผู้หญิงนะคะที่ตรวจปัสสาวะแล้วขึ้น 2 ขีดจางๆ ให้เสมือนว่านะคะ หรือมีแนวโน้มว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ให้คิดซะว่าเป็นการตั้งครรภ์เกิดขึ้นซะก่อนนะคะ ซึ่งอาจจะตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์ต่อไปก็ได้ คุณผู้หญิงสามารถตรวจได้โดยนะคะ ก็คือถ้าประจำเดือนยังไม่มาอีก 1-2 สัปดาห์นะคะ มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้คุมกำเนิด ตรวจขึ้น 2 ขีดจางๆนะคะ ในช่วงแรกๆ แล้วให้รออีกประมาณ 1-2 สัปดาห์ ถ้าประจำเดือนยังไม่มา คุณแม่สามารถซื้อที่ตรวจการตั้งครรภ์มาตรวจซ้ำได้เลย รับรองว่าถ้าตั้งครรภ์จริงแท้แน่นอน มีการตั้งครรภ์ต่อไป จะขึ้น 2 ขีดที่เข้มชัดเจนค่ะ นี่คือการที่คุณแม่จะยืนยันนะคะว่าตัวเองมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น สาเหตุที่เราตรวจแล้วขึ้น 2 ขีดจางๆนะคะ อาจจะมีหลายสาเหตุปัจจัยด้วยกัน ปัจจัยแรกเลยนะคะ ก็คือเราตรวจในช่วงที่มีการตั้งครรภ์อ่อนมากๆ เช่น ขาดประจำเดือนนะคะ ไปแค่ประมาณ 4 สัปดาห์กับอีกแค่ 2 วัน เอ๊ะ ประจำเดือนฉันเคยมาทุกวันที่ 30 แต่วันนี้วันที่ 1 วันที่ 2 แล้ว ประจำเดือนฉันยังไม่มาซื้อที่ตรวจการตั้งครรภ์มา ปรากฏขึ้น 2 ขีดจางๆ นั่นอาจจะท้องก็ได้ แต่คุณตรวจเร็วเกินไป ฮอร์โมน HCG ที่อยู่ในร่างกายของคุณผู้หญิงเรายังน้อยอยู่ จึงขึ้น 2 ขีดจางๆ แต่อย่าลืมนะคะ ให้เราคิดไว้ก่อนว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นค่ะ สาเหตุที่2นะคะที่ทำให้ขึ้น 2 ขีดจางๆ ก็คือการที่เราตรวจแล้วเราตรวจในช่วงที่เราดื่มน้ำเยอะๆ ปัสสาวะบ่อยๆนะคะ สิ่งนี้ก็ทำให้เกิด 2 ขีดจางๆ ได้มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นจริง แต่ฮอร์โมนในร่างกายของคุณเนี่ยมีน้อย เพราะมีน้ำในร่างกายน้อย ปัสสาวะบ่อย อาจจะตรวจนะคะ ช่วงบ่ายๆสายๆ ปัสสาวะไปแล้วไม่รู้กี่รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ขึ้น 2 ขีดจางๆได้ ปัจจัยที่3นะคะ ก็คือการที่ตรวจนะคะ อาจจะชำรุดหรือการอ่านผลเนี่ยค่ะ อาจจะ error ก็ได้ อันนี้ก็ให้รอ 1-2 สัปดาห์นะคะ ให้ตรวจซ้ำค่ะ ส่วนปัจจัยที่4นะคะ ก็คือคุณอาจจะตรวจเร็วเกินไปนะคะ เหมือนที่พูดนะคะ ตรวจเร็วเกินไป ขาดประจำเดือนได้แค่ 4 สัปดาห์เป๊ะ ประจำเดือนมาทุกวันที่ 30 วันที่ 31 หรือวันที่ 1 เนี่ย ฉันก็ตรวจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยนะคะ ที่ทำให้คุณผู้หญิงตรวจแล้วขึ้น 2 ขีดจางๆนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราสงสัยนะคะว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น เช่น อาจจะมีการคัดตึงเต้านม ปวดหน่วงท้องน้อย เหนื่อยเพลียนะคะ ดูง่วงเหงาหาวนอนบ่อยผิดปกติ กินบ่อยผิดปกติ หรือมีอาการผะอืดผะอมเหมือนอาการคนท้องนะคะ นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ยืนยันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเรามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ร่วมกับการตรวจขึ้น 2 ขีดจางๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ให้คุณแม่หรือคุณผู้หญิงเราตรวจยืนยันซ้ำอีกทีนึงนะคะ ประมาณ 1-2 สัปดาห์ ถ้าในกรณีที่ประจำเดือนยังไม่มานั่นเองค่ะ